สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีช่วงแลงๆ เด้อค่ะ สวัสดีเอฟซีใหม่เอฟซี
แดดแฮงครับพี่น้อง
มื้อนี้สิมาหาหน่อไม้ไปไว้ถ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะค่ะพี่น้อง รอบแลงค่ะ นี่
ไป
มาเลยค่ะ เห็นแล้วนี่
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้หน่อไม้ไผ่หวาน
ไผ่หวาน
สาวกรรณิกาว่าอยากกินต้มจืดก็เลยสิเอาหน่อไม้ไผ่หวานไปนำ มันสับได้บ่ล่ะ
ฮะ นั่นล่ะ มันเอาง่ายอยู่พี่น้อง หน่อใหญ่ อาจคันผู้ใดแพ้ก็คันคายแหล้วพี่น้องเนี่ย มันมีขนเนาะ บ่คือหน่อไม้ป่าพี่น้อง
แม่น นี่หน่อไม้สวนพี่เพิ่นให้มาเอาเนาะ มันหลาย
มันหลายครับ
แล้วก็นี่
บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
เออ
ขนปักมือพุ่นเด้พี่น้อง โอ้ ใส่กระต่าได้อยู่
โอ้
หน่อใหญ่ครับพี่น้อง
นี่สิเอาไปต้มจืด
แม่นครับ ไปเซียนๆ ไว้
อยากกิน
ต้มจืดครับนี่
เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บ
แซ่บ
บ่ฮู้ดอก
ของเพิ่นบ่อยู่ครับ
<laughs> หน่อแนวใดก็
บ่เชี่ยวชาญกับหน่อไม้เด้อพี่น้อง เรื่องมันมีหลายหน่อเนาะ
ฮู้แต่กินค่ะ
ไผ่หวาน
จักหัวจักสวนจักใดก็บ่ฮู้ค่ะ
แม่น
นี่บ่ หน่อไม้หยังก็บ่ฮู้ดอก
ตัดไป
ตัดเลย
สองครับ สามอยู่เนาะก่อนนี่
ตัดอย่างเดียว นี่ นี่
นี่
ยาวเนาะ คันยาวไปก็ได้กินหลาย
อ่อนได้นี่ พุ่นหน่อหนึ่งข้างพุ่นครับ
นี่
พุ่น ข้างพุ่นไป หากินหาอยากไปจังซี่แหละพี่น้อง
แม่นค่ะ อันใดกินได้ค่ะ
หน่อยาวครับ
หลายเนาะ
หลาย
ช่วงนี้ฝนมันตกหน่อไม้มันเลยออกหลาย แต่ว่าหน่อไม้ป่านี่หลายได้ก็บ่ทันดอกค่ะ
แม่น น้ำท่วมแล้วครับ
น้ำท่วม คนก็หลาย คนหาก็หลายคือกัน
หาเห็ดแล้วก็มาหาหน่อไม้พี่น้อง หมานเห็ด หมานหน่อไม้แท้เนาะ
หาหมดทุกอย่าง
หน่อไม้นี่
โอ้ย
คันนาเขาก็สิหมานตลอดแหล้วครับ หมานแน่อยู่ หน่อไม้นี่ หาง่ายกว่าเห็ด
แม่น หัวมีอยู่แล้ว
แม่น
ออกจะได้ออกจังซี่เนาะ อย่า
เป็นสันเลยว่าแต่เห็ด
เออ บ่เคยเห็น
ตัดขึ้นอีกก็ได้
แม่นบ่
เออ ตัดเกี่ยงของมันอ่อนๆ ตัดง่ายๆ นั่นแหละ
มันก็สิก็ได้ เลี้ยงลายเลี้ยงลาย
หักกันเลย
นี่
ถึกใจ ได้จับนอละถึกใจ นอไม้ บอกว่าแต่สูตร
มือเสาเป็นเงาเงา
<laughs> แม่นอยู่ครับ
พี่เจเพิ่นถ่วงเบิ่งอีโปกกูพุ่นนะ
<laughs> บ่หลาเรื่องครับหาเฮ็ดบ่พอ
เอาได้บ่นี่บ่เอาดอกให้มันยาว
ธรรมดาแหละครับหาเฮ็ดบ่พอก็บ่สบอารมณ์
โอ้ยพี่คือจัง
อุ้ยนะ
เธอกลายไปไหนเนี่ย
อุ้ยแล้วฉันจะเลยไปไหนนี่
ถ้าจะเลยไป
เลยไปขอนแก่นหรือว่าเลยไปอะไรนี่ป้าด นี่ครับ
มาไกลๆดู ฟังเสียง
ยิ้วเนี่ย
<laughs> ฟังเสียงตัดหน่อไม้จ้า
ว่าจะฟังเสียงยังเนาะ
ว่าให้มาถ่ายไกล
ถ่ายคนเก็บนำว่า นั่นนอนึงน่ะ
ไหน
นั่น นอน้อย
นี่นะ
แม่น
นอเตานะอุ้ยจงไว้
นะ
จงไว้เออจงไว้
ไป
เอาดอกนี่นะ
นี่สองนอ
นอเตาคือเจ้าของ เอาหนอเดียวก็พอเอาหนอใหญ่มัน
นะ
ต้องกระจุ่มไป เฮินน่ะนี่
แม่น
เฮินบ่าวสุวิทย์
เมื่อกี้ก็ว่านอเหินแหละครับ นี่ทั้งผี
เก่าก็น่าจะรู้จัก
นี่
อี
เต็มเลยครับ
เดี๋ยว
เอาทางนู้นก็ได้
ก่อน พร้อมก่อนนะคะ อี เอาหน่อไม้กล้องไว้ได้บ่เนี่ย ไม่ใช่ว่าบอกคือเฮ็ดอีก
ได้ออกอยู่แล้วครับหน่อไม้นี่
คือเกิดผักเกิดเนี่ยแต่ นี่คือเอิ้นหน่อไม้หวก
จัก
บ่แม่นดอก โอ้ยอุ้ยบ่ทนกินดอกนี่
นี่ครับพาพี่น้องเมืองก่อนนี่แป๊ดไปจิ้มจิ้มเลยครับนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง
เด้อไปข้างข้าง
แม่น
เอาเลยนะ
เอาเลย เอาแต่หนองามๆเด้อ
ตัดรัวๆรัวๆหลายโพด
เนาะ นี่มาพี่ พี่พี่
ยักษ์ขึ้นเลย
เต็มเลย
บ่อันนี้บ่เอาดอก
บ่
ไม่เอาสักหน่อย
เต็มตาละพี่น้อง
ทั้งต้มจืดทั้งหน่อไม้แกงเลยค่ะ
แมน
เยอะแยะ
ทั้งหน่อเอาไปเห็ดหน่อไม้ส้มเนาะน้ำ
ตัวนี้มันเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บแล้วก็
แมน
เฮ็ด ต้มจืด
ไม้ไผ่ไอ้หน่อไม้ไผ่หวานเนาะ
ต้มใส่กระดูกหมูแม่นแต่ตัวนี้นี่หน่อไม้ไผ่หยังบ่ฮู้คือกัน บ่รู้จัก แต่ว่าไม้ไผ่ก็กินได้เอ้า
อย่ากินลำมันเด้อ <laughs> ลำกินบ่ได้เด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งตัวพุ่นเบิ่งก่อนเนี่ย
ฮะม้วนๆครับ
เอ้ยไข่เครียดค่ะนี่ก็คนละแนวอีกค่ะเนี่ยไปไกลๆเบิ่ง
เมียน เอา
หน่อไม้แนวใดบ่รู้
ตัดหน่อไม้จับนี่เศร้า
เอ๊ะหัวแตกแล้วมันหอน
นะคุณ
มันกว่านี้มีอีกไหม
เนาะมีดกับเขาดีครับ
คนใหม่เนาะ
เอาง่ายครับหน่อไม้
บ่มีหนาม
แมน เลยดุดได้
ไหนอุ้ย
นี่ หากันเลยครับ นี่
มาอีก
สามเนาะ
หน่อยก็เอาแต่หน่อยไง
หน่อยไปกินมือไหมครับ เฮ้ย
โคตรกิน สิ
เอา พี่
โอ้ยหลายเนาะ
อู้ นู่นข้างบน
บ่
หมดแล้ว นะพี่น้อง
หน่องาม
หน่อไม้ไผ่หวานครับนี่
มันหวานหม่องใด จักแม่นบอกไปหมัว
แมน
หน่อไม้หวานมันก็ขนๆคือข่อยเอาวังนึงนั่นว่า
มัน นะ บ่ โอ้ตัวนี้หน่อไม้ขม
นี่ก็หน่อไม้ไผ่ใหญ่ตินี่
หน่อไม้ขมบ่
หน่อไม้ไผ่ใหญ่
เนาะ ว่าจะหน่อไม้ขม
มาตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นางดิ้นให้นางบ่ดิ้นก็บ่ฮู้หรอกตัดอย่างเดียว
ตัวน้อยใหญ่ๆงามๆครับ
พอแล้วละ หลายแล้ว
บ่
พอ
ยังหลายอยู่เด้
พออย่าเสียดาย
ไปครับ
มาหลายโพดแล้วซ้ำเหนือพ่อกินแล้วค่ะ
ไป
อู้หันไปตั้งหุ่นอยู่กลัวหัวชนเอา
เดี๋ยวไปเมืองนอกใหม่ภายในเนาะ ไป มันเอาไปเห็ดได้นั่นไหม หน่อไม้ส้ม
เอ๊ะ
เอาไปแกงจืดน้ำ
พอแล้วมันขึ้นสูงมันเอาบ่ได้
นะ
มีระวังมันเอาบ่ได้
มา มา เอามาได้บ่บัดนี้ เอ้อ เอามาให้ได้เด้อ ป๊าด คักเลยบัดนี้
เก็บแป๊บเดียวค่ะ บ่ได้หมุนก็อันน้ำเลยนี่
นี่ครับ นี่
นี่
เออ เทิงกะต่าเห็ด เทิงกะต่าหน่อไม้พี่น้อง
หน้าฝนก็พอได้
ใส่ในกันได้หมดเลยเนาะ
หน้าฝนก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะ หน่อไม้บ้าน
เออ หมานเนาะกะต่านี่ หาหยังกะหมาน หาเห็ดกะหมานเห็ด หาหน่อไม้กะหมานหน่อไม้
โอ้ย เหี่ยหมด
เนี่ย
ตาย เจ้ามาถือเอาเลย
เหี่ยแล้วพี่น้อง
พี่น้อง สำหรับคลิปหาหน่อไม้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะ บ่ยาวปานใด ย่างเก็บเอา เก็บเอา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตามเอ้ย จะแม่นเอิดดีเนาะ
หิวหญ้าบ่
เบเบเบอยู่ <laughs> ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันๆ เต็มกะต่า
โอ้ หาหยังกะหมานเนาะ
มามองมันเลยเนาะ
มามองมันนะ
มานจังได๋
<laughs>